นายกสมาคมและก็คณะกรรมการก็คงจะได้พูดคุยกันในวันนี้ว่ามีอะไรที่ติดขัดแล้วก็มีค้างอยู่บ้างนะครับในวันนี้ก็คงจะได้เคลียร์ปัญหาต่างๆที่ สมาคมได้มีการเปลี่ยนถ่ายระบบงานกันนะครับให้ราบรื่นต่อไปครับโตก็ มาในนามของตัวแทนตำรวจนะครับก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ก็คือโจ้ก็เป็นนักกีฬาเก่าแล้วก็มีความ รู้แล้วก็ น่าจะใช้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยงานสมาคมได้มากขึ้นด้วยครับ ครับเราก็คงนโยบายเราก็คงต้องรักษาแชมป์ทั้งซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมไว้ให้ได้ตลอดไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยก็รู้สึกมีการพัฒนา มากยิ่งขึ้นนะครับก็เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องพัฒนาฝีมือของพวกเราเนี่ยให้เหนือต่างชาติขึ้นไปอีกนะครับ
เธอบันทึกให้ฉันยัง เจน
ตำรวจสองคนมาด้านนี้หน่อยฮะ อ่าโอเคครับ
แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้กับท่านพลตรีจารึกอารีราชกรัณนะครับท่านอดีตนายกสมาคมตะกร้อที่เพิ่งวายชนไปนะครับด้วยความเคารพขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ได้มีมตินะครับให้ผมมาทำหน้าที่นายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน ทุกท่านนะครับที่ได้ไว้วางใจให้ผมมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับต่อการผลักดันและก็การพัฒนากีฬาตะกร้อนะครับให้มีมาตรฐานสูงขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยต่างๆที่ให้นายกสมาคมกับทีมบริหารเนี่ยต้องกำหนดนะครับ นโยบายการพัฒนากีฬาตะกร้อเป็นเลิศนะครับแล้วก็กำหนดให้มีทิศทางการดำเนินงานของสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ พัฒนาไปสู่เป้าหมายเพื่อความสำเร็จนะครับของสมาคมนะครับเรามีจุดมุ่งหมายที่จะบริหารการจัดการ โครงสร้างพื้นฐานของกีฬาและก็ความสอดคล้องที่ได้รับมอบหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็คงจะไม่สร้างความแตกแยกแล้วก็มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คงไม่ แสดงรับรองนะครับตามที่ท่านอาจารย์สมพงษ์เสนอครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีการประชุม สมาคมตะกร้อเป็นครั้งแรกหลังจากที่ผมได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมมาแล้วก็เพิ่งได้รับ การอนุมัติการจดทะเบียนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์นี้เราก็มีการนัดประชุม กรรมการชุดใหม่นะครับซึ่งมีการแต่งตั้งมีการประกาศการแต่งตั้งซึ่งก็จะเป็นสโมสรมาจากสโมสรสมาชิกทั้ง 18 ชมรมของตะกร้อนะครับซึ่งวันนี้ก็คงจะมีการพูดคุยกันในรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นการส่งมอบงานนะครับ ตารางปฏิทินในการแข่งขันกีฬาของตะกร้อในปีต่อไปนะครับแล้วก็งานต่างๆในรายละเอียดต่างๆของสมาคมที่แล้วก็สะสาง งบการเงินนะครับปัญหาที่ค้างมาในช่วงที่เปลี่ยนถ่าย นายกสมาคมแล้วก็คณะกรรมการก็คงจะได้พูดคุยกันในวันนี้ว่ามีอะไรที่ติดขัดแล้วก็มีค้างอยู่บ้างนะครับในวันนี้ก็คงจะได้เคลียร์ปัญหาต่างๆที่ สมาคมได้มีการเปลี่ยนถ่ายระบบงานกันนะครับให้ราบรื่นต่อไปครับ โจก็มาในนามทีมของเป็นตัวแทนของสโมสรตำรวจนะครับซึ่งการแต่งตั้ง ผู้บริหารของสมาคมเนี่ยก็มาจากสโมสรสมาชิกของคณะกรรมการตะกร้ออยู่แล้วนะครับโตก็ มาในนามของตัวแทนตำรวจนะครับก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ก็คือโจก็เป็นนักกีฬาเก่าแล้วก็มีความ รู้แล้วก็ น่าจะใช้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยงานสมาคมได้มากขึ้นด้วยครับ ครับเราก็คงนโยบายเราก็คงต้องรักษาแชมป์ทั้งซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมไว้ให้ได้ตลอดไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยก็รู้สึกมีการพัฒนา มากยิ่งขึ้นนะครับก็เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องพัฒนาฝีมือของพวกเราเนี่ยให้เหนือต่างชาติขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องพยายามที่จะทำผลงานรักษาผลงานตามนโยบายที่ท่านพลตรีจารึกได้สร้างเอาไว้เนี่ยว่าเราจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้ทุกสมัยแล้วก็ทุกเกมครับ ก็มีความกังวลมากนะมีความกังวลอยู่บ้างนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็เท่าที่มองดูแล้วเราก็ยังมีเทคนิคแล้วก็มีการทักษะการเล่นเนี่ยได้เหนือกว่าคู่แข่งแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ยึดอยู่กับที่ได้เราก็คงต้องพัฒนาต่อไปแล้วก็หนีคู่แข่งให้ได้มากยิ่งขึ้นครับ